สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuShy Play นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ damage ยุงกันดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องขออภัยสำหรับคลิปก่อนหน้านะครับผมที่มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย มา เดี๋ยวเรามาดูยุงกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมได้ปั้นยุงครับผมเห็นไหมพลัง2,100,000แล้วจากคลิปที่ลงไปเมื่อวาน ก็คือเราไปหาของมาปั้นให้ยุงแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติดีกว่า ตอนนี้โจมตีครับผมอยู่ที่ 410,000 ครับผม แล้วก็ HP อยู่ที่ 1,700,000 ความเร็วอยู่ที่ 443 นะครับผม แล้วก็อัตราคีอยู่ที่ 40% ซึ่งผมก็หาของมาอัพอะไรให้ยุงไป เยอะพอสมควรเนาะขึ้นมาจากคลิปล่าสุดที่ลงไปคือมัน1,800,000เนาะ แล้วผมก็คอมเมนต์ไว้แล้วว่าถึง 2 ล้านแล้วมาเช้านี้ผม2 ล้าน 1พอขึ้นเป็น 2 ดาวม่วงนั่นเองเนาะ และเดี๋ยว 2 ดาวม่วงตอนนี้คือยังติดเศษอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดเป็น 3 ดาวม่วงกัน มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทดสอบ damage กับโลกหายนะ หรือก็คือบอสตะขาบอาวุโสนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เป็นวันพุธเนาะ ก็อาจจะเป็นขั้น 2 ก็เอาไปก่อนละกันผมว่าขั้น2นี่แหละกำลังโอเคเลย มาเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวผมจะสแกนเอา กระหน่ำก่อนนะครับผม และดูครับผมตอนนี้คือเอ้ย60โอ้ยเยี่ยมเลยผมบอกเลยว่ารอบนี้คือพลังขึ้นเยอะแน่เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเป้าหมายก่อนนะผมว่าล่าสุดที่ผมตีเนี่ยมันคือได้ประมาณ100 ล้านเนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ายุงที่แบบเราปั้นเท่าที่เรามีอ่ะดูซิว่ายุงพลัง 400,000เนี่ยพลังโจมตี 400,000เนี่ยจะโจมตีบอสตะขาบได้แรงขนาดไหน ซึ่งเดี๋ยวผมจะจัดทีมให้ดูแบบน่าจะ 3 แบบหรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้เซตทีมเลยเนาะเดี๋ยวผมขอไปเซตทีมก่อนดีกว่าว่าจะเอายุงลงแบบไหนดี โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ทีมแรกกันดีกว่า ผมจะใช้เป็นทีมนี้นะครับผมเปิดด้วยหน้ากากหวานเอากระดูกหักเนาะแล้วก็ตามด้วยยุง แล้วก็ตามด้วยโบลอสก็จบไป อันนี้คือทีมแรกของผมนะ เรามาดูกันว่า damage จะได้เท่าไหร่นะครับผม ได้กระหน่ำมา 60 บอกเลยว่าสนุกแน่ๆครับผม เปิดไปด้วยหน้ากากหวานแต่ผม auto เลยเพราะว่าผม set skill ไว้แล้ว จะให้มันออกมาประมาณนี้ โอเคครับผมมาถึงรอบที่ 2 เดี๋ยวผมจะเริ่มดูแล้วว่า damage ยุงจะเท่าไหร่นะผม ยุงไล่โจมตีไป1.6 ล้านครับผม มาดูกันครับผมยุงจะปล่อย damage เท่าไหร่ ทั้งหมด4,100,000ครับผม โอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากมา ต่อไปเตะด้วยโบลอสผม โบลอสของผมนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะผม3.2 ล้านโอ้โหเพิ่งปั้นมากันเลยแบบมาติดกันอย่างนี้ ปั้นไม่ทันนะครับผม โอ้บอกเลยว่าเยอะมากๆครับผม อันนี้คือแค่ทีมแรกของผมนะ
A few minutes later.
โอเคครับผม เหมือนรอบแรกก็จบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาต่อช่วงที่ 2 กันดีกว่า บอกเลยว่ายุงนี้ค่อนข้าง damage แรงเอาเรื่องสุดๆเลยนะผม ตอนนี้ทีมผมก็เลือดประมาณนี้อ่ะไปต่อกันดีกว่า ก็เป็น auto เหมือนเดิมครับผม
5 minutes later.
โอ้โห4ล้าน4ครับผมบอกเลยว่าเยอะมาก จากตอนแรกประมาณ4ล้าน1นะครับผม ก็คือยุงได้ไล่โจมตีแล้วก็ได้เก็บ stat ขึ้นมานะครับผม มาแล้วมาดู damage รวมกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม
5 minutes later.
โอเคครับผมก็จบไปสำหรับการตีรอบแรกของเราทั้งหมด237 ล้านนะครับผม โดยที่ยุงทำ damage ไปทั้งหมด 59% ของทั้งหมด โอ้โห บอกเลยว่ายุงมานี่คือเปลี่ยนประวัติศาสตร์การตีบอสของผมมากจริงๆนะครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรื่องของรางวัลเดี๋ยวเราค่อยไปรับกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ 2 ที่ผมจะจัดดีกว่า โอเคครับผมเรามาดูทีม 2 ของเราดีกว่า ก็คือผมจะใส่จักรพรรดิเด็กลงไปเพื่อติดบทขยี้นะครับผมตอนแรกว่าจะเอาโซนิกเข้าไปแต่ผมขี้เกียจหาของมาปรับ speed ให้มันเนาะแล้วก็ เอาหน้ากากหวานออก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับทีมนี้นะครับผมเดี๋ยวเริ่มแรกเราจะเปิดด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับผมเพื่อให้ติดบทขยี้คือยุงจะโจมตีไปก่อนนะครับผมมาดูดอกแรก 5 ล้านครับผม โอ้โห บอกเลยว่าแรงมากๆและโอ้โหโบลอส2ล้าน4ก็ใช้ย่อยนะครับผม และยุงไล่โจมตีอีกล้าน3โอ้โห บอกเลยว่ายุงนี่มาเปลี่ยน meta การตีบอสของผมจริงๆ มาครับผมตอนนี้ติดกระดูกหักเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูmost damage ของยุงรอบนี้กันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีทั้งกระดูกหักและบทขยี้มายุงเปิดครับผม ทั้งหมด5ล้าน2ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากๆ ทีมแตกครับผมเอาตัวอะไรเข้าไปอีกนี่เป็นเลยเป็นน่านฟ้านะผมจัดหนักจัดเต็มดูว่า damage จะขนาดไหนนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดู damage รวมนะครับผมตอนท้ายว่าจะมากกว่า 237 ล้านในตาแรกหรือเปล่านะครับผม
5 minutes later.
237 ล้าน damage นะครับผม โดยยุงทำไปได้ที่ 63% และโวลอทำไปที่ 19% นะครับผม เยอะกว่ารอบแรกเนาะเพราะว่าเนื่องจากมันติดบทขยี้เนาะมันก็เลยทำให้ damage เพิ่มมา
A few minutes later.
ไม่รู้ว่าของรางวัลนี่มันจะให้รับถึงตรงไหนนะครับผมและนี่ครับผมได้เศษชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มมาอีก10 เศษนะครับผมเดี๋ยวเตรียมไปสะสมและเปิดหาอุปกรณ์ส้มกัน ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะผมก็เห็นแล้วว่ายุงของเรานี่ damage แรงมาก มาเพิ่ม ประวัติในการตีบอสของผมเปลี่ยนไปจริงๆนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คลิปในการทดสอบ damage Mosquito Girl ที่พลัง2ล้าน1แล้วก็ damage โจมตี 410,000 นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วชอบก็ฝากกด Like กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ใครที่มี Mosquito Girl นะครับผมและได้ปั้นแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้ว่ามันทำให้ประวัติศาสตร์ในการตีบอสของเพื่อนๆเปลี่ยนไปเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Move like the move like.